สำหรับการออกแบบนะครับ เราก็ยังคงใช้ในส่วนของตัว Arduino Nano อยู่นะครับ โดยในส่วนของตัว Arduino Nano เนี่ยนะครับ ก็จะมี Input ที่รับเข้ามานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโมดูลที่เป็นโมดูล Real Time Clock นะครับ ก็คือ RTC นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่รับค่าเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับ ก็คือ dth11 ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Input ให้กับตัว Arduino ทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วในส่วนของการออกแบบ Output นะครับ Output ในที่นี้เราก็ยังใช้ตัว dot matrix module อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในลักษณะของขา เราก็ยังจะใช้ในลักษณะของขาเดิมๆนะครับ โดยขาที่ใช้สำหรับ dot matrix นะครับ ก็จะมีขาอยู่ 3 ขานะครับ ก็คือขา 4 ขา 5 แล้วก็ขา 6 นะครับ โดยขา 4 ก็จะเป็น DIO นะครับ ก็จะเป็นสาย Data นะครับ แล้วก็ขา 5 นะครับ จะเป็น CS นะครับ ก็คือเป็นตัวเลือกชิปนะครับ แล้วก็ขา 6 นี้จะเป็น clock นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็คือส่วนที่ต่อกับตัว dot matrix นะครับ แล้วก็ในส่วน DHT นะครับ dht11 ขออภัยนะครับ ตรงนี้ dht11 เป็น DHT นะครับ dht11 โดยตัว dht11 เนี่ยนะครับ ก็จะมีขาที่ต่อเข้าไปก็คือขา 2 นะครับ ที่ต่อเข้าไปกับตัว Arduino Nano ก็จะเป็นขา Signal นะครับ หรือว่าขา S นะครับ ต่อเข้ากับขา 2 ของตัว Arduino Nano สำหรับตัว Real Time Clock นะครับ ก็จะมีขาที่ต่อใช้งาน โดยก็จะมีขาในส่วนของ Library fix ไว้แล้วนะครับ ก็คือขา A4 กับขา A5 นะครับ โดยในขา A4 นะครับก็จะเป็น Serial Data นะครับ SDA นะครับ แล้วก็ขา A5 ก็จะเป็น Serial Clock นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในลักษณะของการต่อวงจรก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะครับ
สำหรับการต่อขานะครับ เราจะต่อขา VCC กับกาวลงไปในส่วนของตัวบอร์ดนะครับ ก็ในส่วนของบอร์ดเนี่ยมันก็จะมีขาอยู่ว่ามีขา V ขา G แล้วก็ขา Signal ขา VCC กับกาวเราก็ต่อเข้าลงมาในบอร์ดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว dht11 เนี่ยนะครับ มันก็จะมีขาบวกลบนะครับ แล้วก็ขา Signal ซึ่งอยู่ในฝั่งนี้นะครับ ก็ในส่วนของขา Signal เนี่ยนะครับ เราก็จะต่อ เข้าไปกับขา 2 นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็จะอยู่ในส่วนของขา 2 นะครับ แล้วก็ขา 4 5 6 เนี่ยก็จะต่อเข้าไปกับในส่วนของตัว dot matrix ส่วนตัว real time clock นะครับ real time clock ก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ มีขาตำแหน่งดังนี้ ก็คือจะมีขา DS ขา serial clock นะครับ เราจะใช้แค่ serial clock serial data นะครับ แล้วก็ขา VCC กับ ground นะครับ 4 เส้น นะครับ แล้วเราก็จะเอาต่อเข้าไป ในส่วนของขา A4 กับขา A5 นะครับ แล้วในส่วนของ VCC กับ ground นะครับ เราก็ต่อให้เรียบร้อยนะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือขา V กับขา G นะครับ
ต่อไปมาดูในส่วนลักษณะการทำงานของโปรแกรมนะครับ ในรอบนี้จะมี library ที่ใช้ค่อนข้างจะหลายตัวนะครับ ก็ 2 ตัวแรกนี้ก็จะเป็น library ในส่วนของ dot matrix นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว library ที่เหลือนะครับตัวนี้ซ้ำกันนะครับ library ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนนี้ ชุดนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของ ตัว Real Time Clock กับ RTC นะครับ ตัวนี้จะเป็น library ที่เกี่ยวกับตัววัดอุณหภูมินะครับ DHT นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็น library ที่เป็นในส่วนของตัว Real Time Clock หลังจากนั้นนะครับเราก็มากำหนดในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นการกำหนดฮาร์ดแวร์นะครับว่า ฮาร์ดแวร์เป็นลักษณะอย่างไรในส่วนของตัว dot matrix โดยผมใช้ตัวโมดูลที่มี 4 ตัวนะครับ มี dot matrix 4 ตัว แล้วก็ขาที่ใช้นะครับ ขา clock ขา 6 นะครับ ขา Data ขา 4 แล้วก็ ขา Chip Select นะครับ ในส่วนของตัวเลือกโมดูลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขา 5 หลังจากนั้นนะครับ ตรงส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของการกำหนดนะครับว่า ฮาร์ดแวร์ที่เราใช้นะครับ เป็นฮาร์ดแวร์ชนิดไหนนะครับ แล้วก็ มีขาต่างๆ อยู่ตรงตำแหน่งไหนบ้างนะครับ Data Pin Clock Pin CS Pin นะครับ แล้วก็ มีจำนวนโมดูลกี่โมดูลนะครับ แล้วในส่วนนี้ก็จะเป็นการกำหนดนะครับ ในส่วนของตัว DHT นะครับ ซึ่งในที่นี้คือ dht11 เราใช้ขา 2 แล้วตรงส่วนนี้นะครับเป็นในส่วนของกำหนด ให้ สร้างโมดูลนะครับในส่วนของ Real Time Clock นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ ขาที่เราใช้นะครับจะเป็น A4 A5 นะครับ ซึ่งในที่นี้ก็ขา A4 ต่อกับขา Serial Data นะครับ แล้วก็ขา A5 ต่อกับ Serial Clock นะครับ หลังจากนั้นผมสร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวนะครับ ตัวแปร humidity now กับ temp now เอาไว้ใช้เก็บค่าความชื้นนะครับ ตัวนี้เก็บค่าความชื้น ตรงนี้เก็บค่าอุณหภูมิ ปัจจุบัน ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผมใช้เก็บตัวอักษรที่จะนำไปโชว์นะครับ temp โดยในที่นี้ผมเก็บเป็น string ไม่เกิน 30 ตัวอักษร ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า sayText ในฟังก์ชัน sayText เนี่ยนะครับ ผมจะส่ง ในส่วนของข้อความเข้าไปนะครับ โดยที่นี้เป็น string ที่ ไม่เกิน 30 นะครับ ไม่เกิน 30 ตัวอักษร หลังจากนั้นก็ display string ที่ส่งเข้ามานะครับ ตรงนี้ ใครที่เอาโค้ดไปใช้นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้เป็นรูปแบบนะครับ ในที่นี้ก็เป็นรูปแบบของการ เอฟเฟกเข้านะครับ แล้วก็อันนี้เอฟเฟกขาออกนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแสดงตรงจุดกึ่งกลางนะครับ แต่ในที่นี้ผม scroll left ก็คือจะเลื่อนตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับ ตั้งแต่ตัวอักษรตัวแรกไปจนถึงตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับ speed เป็น 90 นะครับ 90 millisec ต่อถึงตัวอักษรนะครับ แล้วก็ ไม่มีการหยุดนะครับ ไม่มีการหยุดในส่วนของ ตัวข้อความ นะ แล้วพวกนี้นะครับ สามารถเลือกนำไปใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ก็สามารถนำไปวางทดลองวางแทนในตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนี้ได้นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ตอนเข้าแล้วก็เอฟเฟกต์ตอนออกนะครับ แล้วในบรรทัดนี้เป็นการเช็คนะครับว่าเอฟเฟกสิ้นสุดหรือยัง ถ้าสิ้นสุดก็ออกจากในส่วนของฟังก์ชัน sayText นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ ต่อไปฟังก์ชันตัวต่อไปนะครับ ฟังก์ชันในส่วนของ date sum นะครับ ก็คือปกติเนี่ย real time clock นะครับ มันจะให้เวลาเป็นปี เป็นเดือน แล้วก็เป็นวันมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องรวมปีรวมเดือนรวมวันเนี่ยนะครับ เอามาแสดง ซึ่งในที่นี้นะครับ ปีนะครับจะถูกแสดงในตำแหน่งนี้นะครับ โดยปีมี 4 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ %04 HSU เนี่ยนี่เป็น format ของมันนะครับในการแสดงนะครับ ซึ่งในที่นี้ปีเดือนแล้วก็วันก็จะเอามาเก็บในส่วนของ string ที่ชื่อว่า temp นะครับคำสั่ง sprintf นะครับ ก็คือเป็นคำสั่งในใช้ในการของ string นะครับ string ก็คือนำค่าทุกค่าเนี่ยมารวมกันนะครับ แล้วเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า temp นะครับ ซึ่งในที่นี้ temp ผมกำหนดเป็น string แล้วหลังจากนั้นผมก็เรียกฟังก์ชัน sayText temp ก็คือส่ง string ตัวนี้ทั้งชุดเนี่ยนะครับ ไปแสดงข้อความนะครับ ก็คือฟังก์ชันตัวด้านบนเนี่ยนะครับ sayText มาดูฟังก์ชันตัวที่3นะครับ ฟังก์ชันตัวที่ 3 ก็คือเอาช่วงเวลาเนี่ยนะครับมารวมกัน โดยตามที่ทราบไว้แล้วนะครับว่า ตอนนี้ก็คืออ่านเวลาณปัจจุบันนะครับ แล้วก็มาดูว่าปกติเวลามันจะให้ชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีมานะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้ชั่วโมงกับนาที ก็เอาชั่วโมงกับนาทีเนี่ยมารวมกันโดยมีลักษณะ format แสดง 2 ตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า temp โดยใช้คำสั่ง string print นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เรียกฟังก์ชันที่ชื่อว่า sayText นะครับ ก็คือเป็นการพิมพ์ข้อความออกทาง dot matrix นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการรวมค่านะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือ แสดงค่าในส่วน humidity นะครับ ตัวนี้แสดงข้อความ humidity นะครับ แล้วก็เอาค่าตัวเลขที่อ่านได้ก่อนหน้านี้นะครับ มาแสดง และหลังจากนั้นก็สั่ง print ข้อความออกทาง dot matrix นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ฟังก์ชันตัวสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการ แสดงในส่วนของอุณหภูมินะครับ ก็พิมพ์ข้อความอุณหภูมิก่อนนะครับ และหลังจากนั้นก็เอาตัวแปรอุณหภูมิเนี่ยนะครับ มาแสดง อันนี้ก็คือลักษณะของการแสดงทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นในส่วนของ Setup นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนนี้ก็จะเรียกในส่วนของ Serial Monitor นะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ส่วน 2 บรรทัดนี้นะครับ เป็นส่วนที่ใช้ในส่วนของตัว Real Time Clock ตัวนี้นะครับเป็นการสั่งให้ตัว dot matrix พร้อมทำงานนะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบในส่วนของ Real Time Clock นะครับ ตรงนี้ ตรวจสอบว่ามี Real Time Clock ต่ออยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ต่อนะครับ จะพิมพ์ว่า Real Time Clock not running นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มีการต่อนะครับ ก็จะ บันทึกเวลาปัจจุบันลงไปใน Real Time Clock นะครับ หลังจากนั้นมาดูในส่วนของ loop นะครับ ในส่วนของ loop นี้ก็คือจะทำวนอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็คือ 1 อ่านค่าอุณหภูมิความชื้นนะครับ เสร็จแล้วก็เอาค่าความชื้นมาเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า humidity now นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน dht.humidity นะครับ เอาค่าอุณหภูมินะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร temp now แล้วก็ทำการเรียกฟังก์ชันชื่อว่า datesum นะครับ โชว์ วันที่นะครับ ฟังก์ชัน timesum นะครับ โชว์เวลานะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน hsum ก็คือ show humidity นะครับ โชว์ความชื้น ฟังก์ชัน tsum นะครับ ก็โชว์ในส่วนของเวลา พอโชว์ครบทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ทำการเคลียร์หน้าจอนะครับ แล้วก็วนแสดงค่าใหม่ อันนี้ก็คือในลักษณะของการทำงาน ภาพรวมของตัวโปรแกรมนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถดัดแปลงและประยุกต์ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าในกรณีที่มี sensor ในรูปแบบอื่นๆ ก็สามารถเอามาแสดง ในส่วนของตัว dot matrix ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือการใช้งาน dot matrix อย่างคร่าวๆนะครับ
ลองรีเซ็ตดูนะครับ หลังจากรีเซ็ตปุ๊บนะครับ เริ่มต้นจากในส่วนของ ปีเดือนแล้วก็วันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของเวลา
แล้วก็จะเป็นในส่วนของค่าความชื้นนะครับ 37% และสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวอุณหภูมินะครับ temperature ตอนนี้อยู่ที่ 24 องศานะครับ อันนี้ก็คือการทำงานคร่าวๆ